พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคุณอนุทินชาญวีรกูลตลอดจนคุณสาธิตปิตุเตชะ ยอมให้ เลื่อน หรือมีแนวโน้มที่จะเลื่อนการส่งมอบวัคซีนให้ครบ 61 ล้านโดส ไปเป็นเดือนพฤษภาคมปีหน้าได้อย่างไรนะครับ และเหตุใด ทำไมรัฐบาลนะครับซึ่งก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณอนุทินและคุณสาธิตจึงไม่พยายามที่จะ ใช้อำนาจตามกฎหมายจำกัดการส่งออกวัคซีนเพื่อให้ประชาชนคนไทยได้รับ ทั้งที่ คุณอนุทินเคยบอกเอาไว้ชัดว่า จะไม่มีวันที่คนไทยจะถูกตัดคิว ไม่มีวันที่จะมีคนมาแย่ง ไม่มีวันที่จะไม่ถึงมือคนไทยในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ และเมื่อกี้ ที่ดูคลิปก็จะมีประโยคนึง นะครับที่คุณสาธิตตอบว่าการบังคับใช้กฎหมาย ก็อาจจะได้ผลหรืออาจจะไม่ได้ผล ประโยคนี้สำคัญ เพราะเมื่อผมมาตรวจสอบเอกสารทั้งหมด ที่เกี่ยวข้องกับสัญญาวัคซีนแอสตราเซเนกา ที่ได้รับมาจากสถาบันวัคซีนแห่งชาติ ก็พบเรื่อง ที่ชวนต้องให้ตั้งข้อสังเกตร่วมกันทั้งประเทศและเป็นเรื่องที่อาจจะกังวล เพราะในเอกสารที่ชื่อว่า Letter of Intent หรือหนังสือแสดงเจตจำนงก่อนทำสัญญา รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยคุณอนุทิน ได้ไปลงนามเอาไว้เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 ย้ำว่า 12 ตุลา พุทธศักราช 2563 ต้องจำวันเวลานะครับเพราะเป็นเงื่อนเวลาที่สำคัญ โดยในหัวข้อที่ 1 ข้อย่อยที่ 4 ระบุชัดว่า เปิดด้วยครับ Agreeing to the export of the vaccine without limitations based on the constructive discussion between MOPH and AstraZeneca MOPH ก็คือกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แปลใจความสำคัญได้ว่า ได้ตกลงหลักการการส่งออกวัคซีนโดยปราศจากข้อจำกัด โดยอยู่บนพื้นฐานของการหารืออย่างสร้างสรรค์ระหว่างกระทรวงสาธารณสุขและ AstraZeneca แม้ว่า Letter of Intent จะไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย โดยทันทีก็ตาม แต่เป็นเรื่องที่ประชาชนต้องตั้งคำถามกับพลเอกประยุทธ์ครับ และพลเอกประยุทธ์และคุณอนุทินต้องตอบประชาชนว่า ทำไมถึงไปแสดงเจตจำนงไปตกลงหลักการอย่างนั้น ได้อย่างไร ไปตกลงในหลักการ ให้มีการส่งออกโดยปราศจากข้อจำกัดได้อย่างไร แล้วเงื่อนไขการอุดหนุน วงเงิน600ล้านบาทให้กับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์ ที่ระบุเงื่อนไขเอาไว้ว่า มีเงื่อนไขแต่มีเงื่อนไขจำกัดการส่งออก และประเทศไทยจะได้รับการส่งมอบวัคซีนเป็นอันดับแรกตามความต้องการ ที่เหลือจึงนำไปส่งออก เมื่อวันที่ 24 สิงหาคมนั้น ในเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2563 นั้นไม่มีความหมายเลยหรืออย่างไร 24 สิงหาคมเกิดก่อนวันที่ 12 ตุลา ที่ไปลงนามใน Letter of Intent นะครับ และเมื่อรู้ทั้งรู้อย่างนี้แล้วว่าไปตกลงรับหลักการใน Letter of Intent หรือหนังสือแสดงเจตจำนงก่อนทำสัญญา รู้ทั้งรู้ว่า มีหลักการในการส่งออกโดยปราศจากข้อจำกัด ประชาชนก็ตั้งคำถามครับว่า แล้วรัฐบาล กล้าที่จะลงนามในสัญญาทุนอุดหนุนให้กับบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จำกัดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 ซึ่งเป็นเวลาต่อมาได้อย่างไร ที่สำคัญ ที่ประชาชนอยากรู้ที่สุดก็คือ ในที่สุดแล้ว มีประโยคที่ระบุว่า รัฐบาลไทยสามารถจำกัดสิทธิการส่งออก และได้รับสิทธิ์ในการส่งมอบวัคซีนหรือจัดซื้อวัคซีนเป็นอันดับแรก วัคซีนที่เหลือจึงจะนำไปส่งออกได้มีประโยคตรงนี้หรือในทำนองนี้อยู่ในสัญญาหรือไม่ และสัญญาที่ได้รับมอบ มาในตอนนี้คือสัญญาฉบับ 26 ล้านโดส และอีก 35 ล้านโดสนั้นอยู่ในฉบับไหนหรืออยู่ในส่วนที่ถมดำตรงไหนประชาชนอยากทราบเป็นอย่างยิ่ง นะฮะ ประชาชนตอนนี้อยากรู้มากๆนะครับว่าประโยคที่ให้อำนาจกับรัฐบาลในการจำกัดสิทธิการส่งออกวัคซีน และให้ประเทศไทยหรือประชาชนคนไทย มีสิทธิ์ในการซื้อหรือรับมอบวัคซีนเป็นอันดับแรกอยู่ตรงไหนในสัญญามีหรือไม่นะครับถ้ามีอยู่ตรงไหน และถ้าไม่มีเงื่อนไข ที่ประชาชนคนไทยต้องได้รับวัคซีนก่อนเป็นอันดับแรกหรือซื้อวัคซีนก่อนเป็นอันดับแรก อยู่ในสัญญา ประชาชนก็ต้องถามนะครับและตั้งคำถามนะครับ ไปยังคุณอนุทินชาญวีรกูลว่า และเหตุใดในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา คุณอนุทินจึงกล้าพูดให้คำมั่นกับประชาชนกลางสภาผู้แทนราษฎรว่า วัคซีนของเราจะไม่มีวันถูกตัดคิวไม่มีวันที่จะมีคนมาแย่ง ไม่มีวันที่จะไม่ถึงมือของเราเพราะผลิตอยู่ในบ้านของเราคุณอนุทินชี้แจงเช่นนั้นได้อย่างไร ประชาชนสงสัยว่านี่เป็นการโกหกพี่น้องประชาชนกลางสภาทั้งที่รู้อยู่ก่อนหรือไม่ ซึ่งรัฐบาลต้องชี้แจงให้กับประชาชนรับทราบ และนี่เป็นการทำสัญญาที่ยอมให้เขามาผลิตวัคซีนในประเทศไทยทั้งที่รู้อยู่แก่ใจแต่แรกว่าไม่สามารถจำกัดการส่งออกได้ใช่หรือไม่ รู้อยู่ก่อนใช่หรือไม่ว่าจำกัดการส่งออกเขาไม่ได้แต่ก็ยอมทำสัญญาฉบับนี้นี่คือสิ่งที่ประชาชนสงสัยและสงสัยนะครับสงสัยและอยากให้รัฐบาลชี้แจงครับขอบพระคุณครับ
ผมขอให้คำยืนยันครับว่า ภายในเดือนมีนาคม วัคซีน ล็อตที่2จะมาถึงเมืองไทย 800,000 โดส กุมภาพันธ์ 200,000 โดสนะครับขออภัยไม่ได้บอกจำนวน ภายในเดือนเมษายน วัคซีนล็อตที่3อีก1ล้านโดส จะมาถึงเมืองไทย ภายในปลายเดือน พฤษภาคม หรือต้นมิถุนายน วัคซีน ที่ผลิต ในประเทศไทย แต่ยี่ห้อแอสตราเซเนกานะครับไม่ใช่ยี่ห้อสยามไบโอไซเอนซ์ จะทำการส่ง และ ได้รับการนำไปฉีดให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย จนครบถ้วน ผมเรียนท่านประธานครับว่าที่ท่านผู้อภิปรายเนี่ย เขาบอกว่า ผมมีความล่าช้า ระเหยลอยชาย กับเรื่องวัคซีน ท่านพึงทราบไว้เถอะครับว่า ตั้งแต่มีคำว่าโควิดเข้ามาในสมองผมเนี่ย คำต่อไปที่ผมคิดก็คือวัคซีนครับ นี่คือเหตุผลที่ สถาบันวัคซีนแห่งชาติถึงได้รับการสนับสนุนในงบประมาณ ถึง 3,000 ล้านบาท โดยตัวเลขกลมๆนะครับ ให้ไปดำเนินการ ทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นการร่วมมือ ร่วมศึกษาร่วมพัฒนา หรือแม้กระทั่ง จัดซื้อถ้ามีความจำเป็น ทุกอย่าง ได้รับการสนับสนุนจากคณะรัฐมนตรีเป็นอย่างดี ต้องขอบพระคุณพระท่านนายกรัฐมนตรีครับ ว่าตั้งแต่มีโควิดมา ถ้าพวกเรา ก็คือตัวผมเอง ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข อาจารย์แพทย์ ตามมหาวิทยาลัยต่างๆ เห็นพ้องต้องกันแล้วนำความ ไปขอให้ท่านนายกได้ช่วยสนับสนุน ท่านนายกรัฐมนตรีสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องวัคซีน รวมไปถึงเรื่องยาเวชภัณฑ์ แม้กระทั่งการบรรจุ ข้าราชการ อีกถึง 45,000 คน วัคซีนแอสตราเซเนกา ท่านกล้าพูดไหมครับว่าแอสตราเซเนกาเป็นบริษัทที่เชื่อถือไม่ได้ เป็นบริษัทที่ผลิตยาแล้วใครเสพไปก็อันตราย ใครกินไปอันตราย ท่านกล้าพูดไหมครับกว่าที่เขาจะยอมให้เรา ซื้อเขา เขาต้องผ่านกระบวนการทดสอบขั้นต้นมาเป็นอย่างมากแล้วครับ ในกรณีวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ใช้ในประเทศไทยนั้น เป็นวัคซีนที่เขาร่วมผลิต โดยการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด แล้วใช้เทคโนโลยีนี้ โดยผ่าน การเชื่อมต่อ นะครับซึ่งประเทศไทยเรามีกลุ่ม ธุรกิจ ที่ ถือว่าใหญ่โตระดับโลกเขามี connection กันครับ ก็คือ SCG Group เขาติดต่อกันเรื่องอะไรไม่ใช่ธุระของผม แต่ SCG Group ได้ประสานมาที่กระทรวงสาธารณสุข ประสานมาที่ท่านนายกรัฐมนตรี ว่า มีเทคโนโลยี การผลิตวัคซีน ที่ดูแล้ว น่าจะเหมาะสมกับประเทศไทย และที่สำคัญ เขาเชื่อว่าถ้าประเทศไทย ได้เป็นฐานการผลิต วัคซีนนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการช่วยเหลือมนุษยชาติไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย แต่เป็นการช่วยเหลือ ให้กับกลุ่มประเทศอาเซียนนี้ด้วย เราฟังเราก็ต้อง ตั้งใจฟังนะครับเราฟังแล้วเราต้องเอามาคิดต่อ อันนี้เราพูดถึงในเดือน สิงหาคม กันยายน ท่านผู้อภิปรายเอาวันนี้มาพูด วันที่วัคซีนมีการขึ้นทะเบียนแล้วหลายราย นะครับวันนี้ท่านเปิดถ้วยแทงนี่ครับ แต่ในตอน สิงหา กันยา ไม่มีบริษัทไหนที่บอกว่าตัวเองผลิตวัคซีนสำเร็จ มีแต่บอกว่า กำลังผลิตวัคซีนอยู่ แต่ถ้าเกิดประเทศไหนต้องการ ความมั่นใจว่าจะได้วัคซีนแน่ๆเมื่อ ผลิตวัคซีนสำเร็จแล้ว ขอให้ลงเงินมา ถ้า มีผลสำเร็จ ก็ได้รับวัคซีนก่อน ถ้าล้มเหลวก็ถือว่าล้มเหลวร่วมกันถือว่าเสียไปกับการพัฒนา นั่นคือแบบกินเปล่าครับ แต่สำหรับในส่วนของ ข้อเสนอจากบริษัทแอสตราเซเนกา ที่บอกว่า ทำไม คุณไม่พิจารณา ให้แอสตราเซเนกา นะครับลองติดต่อ หา บริษัทที่สามารถผลิต วัคซีนนี้ได้ในประเทศไทย ถ้าทำได้ ทุกอย่างจะอยู่ภายใต้การ control การควบคุมของ คนที่อยู่ในประเทศไทย ไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลครับ สุดท้ายเขาก็ไปคุยกันเจรจากัน แล้ว ก็มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีกันซึ่งเป็นการตกลงกันระหว่างบริษัทแอสตราเซเนกากับ บริษัทในประเทศไทย นะครับ ทุกท่านก็คงทราบว่าบริษัทอะไรผมก็พยายามจะหลีกเลี่ยงที่จะเอ่ยนามนะครับ กระทรวงสาธารณสุขรัฐบาลไทย เห็นว่าเทคโนโลยีนี้ มีโอกาสที่จะ ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง มีการศึกษา ได้รับการสนับสนุน ได้รับข้อคิดข้อ แนะนำที่ดีมากๆจากบรรดาแพทย์ ระดับอาจารย์นะครับ ว่าเราต้องเลือกทางนี้เพื่อประโยชน์ สูงสุดของประเทศไทย เขาสัญญากันอย่างไรถ่ายทอดเทคโนโลยีกันอย่างไรเป็นเรื่องของเขาครับ รัฐไม่รับทราบ แต่สถาบันวัคซีนมีภารกิจ ที่ สามารถให้การสนับสนุนองค์กรใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน ที่สามารถ เพิ่มศักยภาพในการผลิตวัคซีน แล้ว ผลิตในประเทศได้แล้วนำมาแจกจ่ายให้กับผู้คนภายในประเทศ แอสตราเซเนกา เขาไม่ได้มา เลือกบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์บริษัทเดียวหรอกครับก่อนที่เขาจะขึ้น ตัดสินใจว่าจะเลือกบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เป็น ผู้ผลิตของเขา เป็นผู้ที่เขาจะถ่ายทอดเทคโนโลยีมาได้เนี่ย เขาไป ลอง นะครับเขาไปเยี่ยมเขาไป visit เขาไป ดูประสิทธิภาพศักยภาพของ บริษัท ผลิตยาอื่นๆในประเทศไทยมากมายสุดท้ายเขาเลือกบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์เพราะว่าบริษัทสยามไบโอไซเอนซ์คือบริษัทที่สามารถผลิตชีววัตถุ ที่มีความคงที่ที่ดีที่สุดซึ่งเป็นชีววัตถุที่เป็นวัตถุดิบอย่างหนึ่งในการผลิตวัคซีน ตามเทคโนโลยีของเขา ดังนั้น เขาก็เริ่มเจรจา กับเราในเรื่องของการ ผลิตวัคซีนของการจำหน่ายวัคซีนให้กับประเทศไทยในราคาที่ no profit no loss นะครับเป็น การที่บอกว่า no profit no loss เนี่ยเขาบอกว่าเป็นในเรื่องของการ ตอบแทนสังคมเป็น policy เป็นนโยบายของบริษัทเขาเราสามารถไปตรวจสอบได้ ว่าทำไมว่าถ้าเขาขายมาเท่านี้เขามี profit เราสามารถเรียกร้องได้ อันนั้นไม่สำคัญหรอกครับ ที่สำคัญก็คือ ผมจะต้องหาวัคซีน มาให้กับพี่น้องประชาชน ได้อย่าง ครอบคลุมทุกคนไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลัง แล้วมาในเวลาที่เหมาะสม ประเทศไทยในเดือนตุลาคม พฤศจิกายน เป็นประเทศที่ ดูแลโควิดได้ดีนะครับ รับมือกับโควิดได้ เป็นลำดับต้นๆของโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่วัคซีนจะมาในเดือน มิถุนายน ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ ทุกคนจะต้องตกใจ อย่างไรก็ตาม เมื่อมาถึง ผมพยายามจะให้สั้นนะฮะ เมื่อมาถึงสิ้นปี ก็ดันมีเหตุการณ์ที่ สมุทรสาคร ที่เชียงราย นะครับสิ่งที่ ท่านผู้อภิปรายได้พูดไว้ว่าเรา ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมอะไรเลยเนี่ย วัคซีนจากจีนนี่ ตอนแรกไม่ได้อยู่ใน โรดแมปของเราเลยนะครับ ด้วย ศักยภาพของระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง ด้วยความสามารถของบุคลากรด้านสาธารณสุขที่ควบคุมสถานการณ์โควิดเป็นอย่างดี ทำให้เราสามารถติดต่อกับบริษัทที่ ประเทศจีน เพื่อขอวัคซีน มารองรับกับสถานการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นก่อน ในวันนั้นที่ท่านถามทำไมไม่ซื้อเจ้านี้ทำไมซื้อเจ้านี้เจ้านั้น เราต้องซื้อกับเจ้าที่ส่งให้เราได้ ในเดือนกุมภาพันธ์ครับ เจ้าที่ท่านเอ่ยชื่อมาเนี่ย เขาส่งไม่ได้ครับ เจ้าอื่นๆวันนี้แม้กระทั่งเมื่อวาน ขออภัยครับแม้กระทั่งอาทิตย์ที่แล้ว มี 2-3 เจ้ามาพบผม ทั้งที่รู้ว่าแอสตราเซเนกาจะส่งในเดือนมิถุนาแล้วเนี่ยเขายังบอกว่าเร็วที่สุดที่เขาส่งให้ประเทศไทยได้เนี่ย ไตรมาส 3ไตรมาส 3วัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยอยู่เต็มโรงพยาบาลแล้วครับ อยู่เต็มแขนของพี่น้องประชาชนคนไทยแล้ว ทำไมไม่ ชื่นชมกับระบบการสาธารณสุขไทยว่า ประเทศไทย เป็นประเทศเดียวในภูมิภาคนี้ที่บอกว่า เรามีวัคซีน 63 ล้านโดสครับ เพียงพอที่จะครอบคลุมกลุ่มเสี่ยงที่ท่านกลัวว่า จะไม่มีจำนวนที่เพียงพอที่จะไปดูแลเขาจะถูกทิ้งขว้างจะไปเก็บไว้ที่ไหน ไม่พอเก็บครับ เรา ได้บริหารจัดการวางแผนเป็นระบบครับ ไม่เที่ยวไปเสิร์ช Google ไม่เที่ยวไปหาข่าวร้าย ไม่เที่ยว ไป ลบหลู่ดูหมิ่น พูดสิ่งที่เป็นการบั่นทอนกำลังใจให้กับคนทำงานครับ ไม่ใช้วาจาสามหาว พูดในเรื่องที่มันไม่เกี่ยวข้อง กับวาระในการอภิปราย กินหนูตาย มันก็ เน่าพอๆกับกลิ่นปากเหม็นนะครับ ไม่ต่างกันครับ แต่ ผมเชื่อว่าผม ยังทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้กับพี่น้องประชาชน ให้กับประเทศ ได้มากกว่า